สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับเราก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับทองทองคำคำนี่เองเพราะว่าจะได้ต้อนรับเดือนแห่งความรักเพื่อเปิดตลาดราคาทองคำวันนี้มาแล้วนั่นเองครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับผมมากันเลยนะครับข่าวเด็ด7ย่านน้ำวันนี้ก็นำเสนอสำหรับในส่วนของราคาทองคำนั้นสำหรับวันนี้สวนทางกับราคาหมูเลยทีเดียวซึ่งล่าสุดนั้นราคาทองคำจากสมค.ค้าทองแห่งประเทศไทยก็เปิดตลาดประจำวันที่2 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9.20 9.23 นาฬิกาเตรียมต้อนรับอีกเทศกาลหนึ่งหลังตรุษจีนนั่นคือเทศกาลแห่งความรักโดยราคาทองคำในประเทศไทยก็ได้ปรับราคาลดลงมาในประกาศครั้งแรกที่ 50 บาทส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศไทยวันนี้จะมีราคาเท่าไหร่มาดูกันที่ราคาทองคำ 96.5% กันเลยนะครับทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 28,250 บาทขายออกบาทละ 28,350 บาทนั่นเองมาดูที่ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 27,742 บาท.80 ขายออกบาทละ 28,850 บาทนั่นเองโดยราคาทองคำโลกโกสปอร์ตเคลื่อนไหวอยู่ที่ 18 ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งขณะเงินบาทอ่อนค่า เคลื่อนไหวอยู่ที่ 33.23 บาทส่งผลให้ราคาทองคำชนิดอื่นในประเทศไทยในตอนนี้มาดูราคาทองคำชนิดอื่นกันบ้างนะครับ ทั้งนี้ในส่วนของการซื้อขายลงทุนทองคำนั้นในส่วนของปัจจุบันสามารถเลือกซื้อขายแลกเปลี่ยนได้หลายช่องทางซึ่งสำหรับทองคำนั้นกลายเป็นอีกช่องทางการลงทุนที่น่าสนใจอย่างมากเนื่องจากการลงทุนคล้ายๆกับการลงทุนซื้อหุ้นเพียงแต่การลงทุนทองคำนั้นแทนที่จะได้กระดาษหรือเส้นกราฟมาดูแต่ว่าจะได้ทองคำมาครอบครองนั่นเองยังไงก็ลงทุนทองคำควรศึกษาราคาทองคำให้ดีก่อนนะครับ นี่ก็คือข่าวเรื่องราวสำหรับราคาทองคำประจำวันนี้นะครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามเราก็จะเอาราคาทองคำอัปเดตมาบอกกล่าวกันอีกเรื่อยๆนั่นเองครับขอบคุณมากครับ